มาโอเคนะครับเมื่อกี้ก็เพิ่งได้โพสต์ในแถบชุมชนไปนะครับว่าผมก็เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพมหานครนะครับหลังจากที่ผมได้ทำการไปสอบบรรจุราชการมานะครับเป็นสอบแบบภาคทฤษฎีนะฮะก็เลยทำให้มันมีช่วงเวลาพักผ่อนอะไรก็ขออนุญาตกลับมาบ้านก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็เนี่ยอีกไม่กี่วันเนี้ยผมก็ต้องไปสอบต่อนะครับเป็นสอบเป็นภาคปฏิบัตินะครับทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าผมไปสอบอะไรนะครับเกี่ยวกับราชการยังไงนะครับก็คือผมตอนเนี้ยผมอะที่ผมทำงานสายงานอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นงานแบบพนักงานทั่วไปนะครับเป็นช่างเป็นแบบดูแลระบบนู่นนี่นั่นไปเดินสายนู่นนี่นั่นนะครับตอนสมัยที่ผมทำคลิปแรกๆเนี่ยทำคลิปแบบทีๆอ่ะก็คือช่วงนั้นมันเป็นช่วง work from home นะครับคือผมอ่ะต้องทำอยู่ในคอมพิวเตอร์แล้วก็ส่งให้เขาแล้วก็นั่นแหละว่างเลยนะครับก็คือเลิกงานนะฮะแต่พอตั้งแต่เปิดประเทศ1พฤศจิกายนมาเนี่ยมันก็ทำให้อะไรหลายๆอย่างมันก็ต้องเริ่มแบบคืนสู่สภาวะปกตินะครับผมก็ต้องกลับไปทำงานที่ออฟฟิศต้องไปนู่นไปนี่เหมือนแบบคนทำงานทั่วไปแล้วนะครับมันก็เลยทำให้ไม่มีเวลามารีวิวนู่นรีวิวนี่หรือลงคลิปตัดคลิปเลยนะครับผมที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็คือมันเป็นเวลาว่างที่สุดของผมจริงๆแล้วนะที่ผมจะสามารถรีวิวได้นะครับเนาะไอคลิปวิบูลย์กิจเช็ดกระจกอะไรนั่นนะมันก็เป็นส่วนที่ผมว่างที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วล่ะจริงๆนะครับก็เลยทำให้คลิปมันออกมาเป็นแบบนั้นแหละนะครับแบบดูปัญญาอ่อนไปหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรมันก็แค่เป็นแบบสีสันนะครับคลิปนั้นไม่มีอะไรมากนะฮะเพิ่งกลับมาตอนแรกก็กะว่าอยากจะพักผ่อนหน่อยแต่เอาไปเอามาก็กลัวว่าช่องจะร้างเกินไปนะครับถึงแม้ว่าแบนเนอร์เนี่ยผมจะเขียนไปว่าปิดช่องแล้วขอบคุณที่ติดตามก็ตามนะแต่ยังไงยังไงผมก็ไม่กล้าปิดช่องหรอกนะครับผู้ติดตามเยอะขนาดนี้นะครับถ้าผมปิดช่องจริงๆเนี่ยคือผมต้องลบคลิปลบช่องทิ้งไปแล้วนะครับเนาะก็เป็นการแบบปิดช่องทิปแล้วกันนะครับปิดช่องแต่ไม่ได้ปิดช่องนะฮะก็วันนี้ก็เลยถือวิสาสะถือโอกาสที่จะมาทำคลิปแบบยาวๆเลยนะครับให้คุณผู้ชมได้ดูกันแบบสดๆไปเลยว่าผมจะรีวิวอะไรบ้างนะครับก็เกี่ยวกับมังงะบ้างแล้วก็เกมที่ผมได้ทำการซื้อมาจากกรุงเทพบ้างนะฮะก็แบบลงคลิปเนี่ยลงคลิปนี้คลิปเดียวแบบยาวๆเลยนะแล้วก็หายไปอีกนะครับไม่รู้ว่าจะได้ลงคลิปตอนไหนสักทีนะครับแล้วไอ้คลิปทัวร์ห้องที่สัญญาเนี่ยก็ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ไปรีวิวตอนไหนหรือว่าจะไปถ่ายตอนไหนแต่ก็รอให้มันพ้นจากการสอบก่อนละกันนะครับถ้าสอบภาคปฏิบัติเสร็จปุ๊บผมก็จะมาทำคลิปทัวร์ห้องให้ก่อนสิ้นปีนี้ละกันนะครับเนาะตามสัญญาที่ได้ให้ไว้ตั้งแต่โอ้โห 2,000 ต้นๆ <laughs> ตอนนี้ 2,500 2,600 แล้วนะครับขอบคุณมากๆที่ยังติดตามกันอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะโดน clickbait นะครับว่าปิดช่อง <laughs> เนาะมาวันนี้จะรีวิวอะไรกันดีทุกคนน่าจะอยากดู รีวิวมังงะก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะรีวิวเกมท้ายคลิปนะครับว่ามีเกมอะไรบ้างที่ผมซื้อมานะฮะ มีอะไรบ้างก็เป็น มังงะนะครับที่ผมก็ยังไม่ได้อ่านนะครับแต่เป็นมังงะที่ผมก็ดองไว้ก่อนแล้วนะครับแล้วก็แกะกล่องไปแล้วไม่ได้ทำคลิปแกะกล่องหรือว่าอะไรก็แกะให้ดูเช็คสินค้าเฉยๆนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นค่ายที่ทุกคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับก็นั่นแหละ Luckpim ฟินิกสยามอินเตอร์ก็มีประมาณนั้นนะฮะโอเคมังงะเรื่องแรกที่ผมจะมารีวิวก็ไม่ได้เชิงว่ารีวิวหรอกเพราะว่าผมก็อ่านไปได้นิดเดียวก็ไม่ได้อ่านอีกนะครับนั่นก็คือเรื่องนี้นะครับผมโลกนี้โลกหน้าข้าก็เป็นพระเจ้านะครับเป็นมังงะเรื่องใหม่ของนี่นะครับดังโงมังงะนะครับสำนักพิมพ์น้องใหม่เรานะครับไฟแรงเฟอร์ตอนนี้นะครับก็ LC แต่ละเรื่องมานี่เรียกได้ว่าโหเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับไอ้เรื่องที่แล้วเนี่ยเรื่องฮิสคู่หูอะไรคดีสุดปวดอะไรก็ถือว่าสนุกนะครับแล้วก็ service คือจัดเต็มมากๆนะครับพอผมมาซื้อเรื่องนี้นะครับก็รู้สึกผิดหวังนิดหน่อยตรงที่ว่ามันไม่มี service เท่าไหร่นะครับก็คือผมซื้อมาเนี่ยหวัง service อย่างเดียวได้แหละเข้าใจนะครับ <laughs> ก็คือผมชอบอะไรพวกนี้นะครับมันก็เลยทำให้ซื้อมาเพราะหวังอย่างนั้นแต่พอมาซื้อเรื่องนี้ไม่มีนะครับแทบจะไม่มี service เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะซื้อมาอ่านหรือว่าอะไรก็นั่นแหละรับให้ได้แล้วกันนะครับไม่มีอะไรละที่เหลือคือความกาวล้วนๆนะครับ ของดังโงะก็ประมาณนี้นะครับผมนี่155 บาทเรียกได้ว่าแพงนะครับตอนแรกผมนึกว่าราคาเนี้ยจะขายแบบ service ด้วยซ้ำนะเหมือนพวกพี่เฟิร์สเพจโปรอะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่มีนะครับผิดหวังเหมือนกันนะครับเสียใจไม่มีแต่มันเป็นแนว18บวกก็จริงนะฮะนี่เห็นไหมแฟนตาซี ตามนี้เลยเรื่องย่อนะครับก็ไม่มีอะไรมากแต่ผมก็ยังคงรู้สึกชื่นชมการทำรูปเล่มของ ดังโง่มังงะอยู่นะครับเพราะว่าเป็นรูปเล่มที่ดูไฮโซและ high class และคุ้มค่าแก่การจ่ายแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องมันจะงั้นๆก็เถอะนะครับไม่เป็นไรเรื่องนี้ก็ผ่านไปนะฮะ สำหรับเรื่องนี้มีคนถามมานะครับในเม้นต์แต่ผมยังไม่ได้ตอบผมมาตอบในคลิปเลยแล้วกันนะครับเรื่อง9สิงหาผวารักวิปริตเนี่ยผมก็ได้ทำการอ่านทั้ง2เล่มจบแล้วนะครับบอกได้เลยอันนี้คือใบเสร็จไม่เกี่ยวนะครับก็เนื้อเรื่องเนี่ยมันจะออกแนวยันแนวฆาตกรรมแนวพวกปีศาจ devil อะไรพวกนี้นะครับเนาะถ้าใครที่ชอบแนวแบบยันเดเระหรือแนวไอ้พวกสาวไม่ตรงปากไม่ตรงใจอะไรแบบเนี้ยผมก็แนะนำไอ้9สิงหานี้นะครับผมไม่รู้ว่าจะเล่าเนื้อเรื่องไงดีแต่ที่แน่ๆไอ้พระเอกเนี่ยมันต้องตกไปเป็นยังไงเป็นเหยื่อของไอ้นางเอกครับที่มันเป็นสาวยันนะครับแล้วมาอะไรดีจะว่าไงดีมันเป็นปีศาจอ่ะปีศาจผมแค่นี้ละกันผมเล่าแค่นี้นะครับไม่ spoil เยอะเพราะว่าเนื้อเรื่องนี้ถือว่าทำออกมาได้สนุกเหมือนกันนะครับเรื่องนี้เนาะลายเส้นก็ถือว่าจัดจ้านนะครับ service มีไหม service ก็มีนิดหน่อยนะครับแต่จะเป็น service แบบเลือดสาดนะครับ service แบบยังไงตับไตไส้พุงมากกว่ามันเน้นนมก้นอะไรพวกนั้นนะฮะก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็ซื้อนะครับแนะนำให้ไปซื้ออ่านนะครับราคาก็145ตามสไตล์ของนกย่างนะครับฟินิกซ์เน็กเรานะฮะทั้งหมดเนี่ยก็จะมี2เล่มนะครับตอนที่ผมซื้อเนี่ยผมก็ pre ไปนะครับเขาก็จะแถมโปสการ์ดมาให้นะฮะ ไม่รู้ว่าโปสการ์ดอยู่ตรงไหนนะผมก็จะใส่โปสการ์ดอยู่ในนี้แหละก็น่าจะอยู่ในนี้แหละนะครับโปสการ์ดคงไม่มีอะไรมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นของน้องมิเอรุโกะจังนะครับตามนี้เลยนะฮะไปจัดกันได้นะครับเรื่องนี้ปุ๊บ โอเคผ่านไปนะแล้วก็เรื่องต่อมาก็คือยอดไก่นักสู้กู้โลกนะครับอันนี้จะเป็นคุณบุญโต้งนะครับผมก็ไม่รู้จักหรอกเรื่องนี้นะครับผมก็เพิ่งมารู้จักเพราะว่าฟีนิกซ์ในเขา LC มาเนี่ยแหละนะครับไม่รู้ว่ามันดังหรือมันสนุกยังไงก็ลองอ่านไปได้สักพักก็รู้สึกว่า มันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการ์ตูนที่กาวนะครับกาวดีแต่ก็สนุกอ่ะฮาด้วยนะครับคือพระเอกเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นไก่นะครับแล้วต้องมาช่วยกู้โลกจากไอ้พวกสัตว์ประหลาดสิ่งมีชีวิตอะไรพวกนี้นะครับโอ้โหมองเผินๆเนี่ยก็ลองคิดสภาพว่าเป็นไซตามะในเวอร์ชั่นไก่อะไรแบบนั้นก็ว่าไปนะครับนอกกาวแต่สนุกนะครับเรื่องนี้ก็แนะนำผมอาจจะไม่ได้รีวิวอะไรมากแต่ก็บอกแค่ว่าสนุกหรือไม่สนุกก็พอนะครับ ก็ของนี่145 บาทเป็นของ Phoenix Next เหมือนกันนะครับ ก็ตามนี้นะฮะ ปึ๊บปกก็ทำออกมาได้สวยดีแล้วก็นี่นะครับมีเอรุโกะจังนะครับเล่มแรกผ่านไปเล่ม2เล่ม3ค่อยๆผ่านไปนะครับก็เรียกได้ว่าเรื่องนี้นะครับผมไปดูใน Phoenix Next ล่าสุดเนี่ยเขาก็ทำเล่ม3ออกมาแล้วนะครับเรียกได้ว่า มึงจะ LC อะไรมันเร็วขนาดนั้นยังตามไม่ทันเลยไอ้พวกเล่มก่อนๆหรือสำนักพิมพ์อื่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนเนี้ยจะมี Luckpim มีสยามอินเตอร์มีเซนจูมีเฟสเพจโปที่เขาแบบเริ่มประกาศ LC เล่มต่อแล้วก็เล่มใหม่เรื่องใหม่แล้วนะแต่โอ้โหแต่ละเรื่องที่เขาจะ LC มานี่แบบมีแต่เล่มต่อทั้งนั้นเลยนะครับทำให้ผมแบบคิดหนักแล้วว่าโอ้โหถ้าผมสอบเสร็จเมื่อไหร่นะเดี๋ยวจะได้จัดแบบจัดเต็มแน่นอนนะครับไอ้พวกมังงะเล่มต่อนะครับยังไงก็มาขนาดนี้แล้วจะให้เลิกไปได้ยังไงเนี่ยก็ตามนี้ทุกคนน่าจะดูมาจากอนิเมะมากกว่านะครับเรื่องนี้มันสนุกเพราะว่าอนิเมะด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มีความแบบขาย service นะครับคือ service นี่จัดเต็มนะครับคือเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับผีนั่นแหละแต่ service มากกว่าผีเอาคิดดูนะครับก็ไม่รู้แล้วแต่คนจะตัดสินเอานะครับแต่เรื่องนี้ก็ถือว่าทำดราม่าออกมาได้ดีเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่ามันจะไปขายอะไรแนว service อะไรก็ตามแต่คือสุดยอดนะครับเนื้อเรื่องมันก็หักมุมเราได้เหมือนกันในระดับหนึ่งนะครับมีโอโกจังราคา145 บาทนะครับเรียกได้ว่าราคานี่เจ็บช้ำน้ำใจจริงๆสำหรับฟินิกซ์เน็กเรานะครับเรื่องต่อมาเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ผมดีใจมากที่สุดนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ผมเคยพูดตั้งแต่คลิปที่แล้วหลายๆเรื่องนะครับที่เกี่ยวกับ Luckpim เนี่ยผมอยากจะให้ทาง Luckpim เนี่ยเขา reprint เรื่องนี้มากที่สุดนะครับก็คือเรื่องคุณชิกิโมริไม่ได้น่าอะไรเนี่ยไม่ได้น่ารักแค่อย่างเดียวนะอะไรอย่างนั้นนะครับมันจะเป็นเนื้อเรื่องการ์ตูนออกแนวแก๊กๆหน่อยนะครับก็คือจบภายในตอนแต่มันก็มีความแบบสัมพันธ์เชื่อมตอนกันบางตอนนะครับแต่โดยรวมเนี่ยผมถือว่ามันทำออกมาได้เป็น love comedy ที่ดีเรื่องนึงเลยนะครับปกเนี่ยมันอาจจะดูแบบเท่ๆนะครับแต่ก็อาจจะมีมุมน่ารักมีมุมแบบสดใสด้วยนะครับในอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งแน่นอนว่าในเรื่องเนี่ยผมก็ได้ทำการอ่านไปทั้งหมด2เล่มนะครับเพราะว่าไอ้เล่ม3เล่ม4อะไรยังไม่มีเวลาอ่านนะครับติดสอบก่อนนะครับก็เลยทำให้อ่านแค่นี้ไปก่อนแล้วกันแค่ผมอ่านเล่มแรกเนี่ยผมก็รู้สึกฟินแล้วนะครับรู้สึกว่าโอ้โหคุณชิกิโมรินี่คือน่ารักมากนะครับโอ้โห FC เลยนะครับโดนตกทันทีเลยตั้งแต่แรกพบนะครับตั้งแต่หน้าปกเลยนะครับยังไม่ทันดูเนื้อหาข้างในเลยด้วยซ้ำนะฮะนี่นะครับโอ้โหโคตรเท่นะครับลายเส้นนี่ก็คือมีเอกลักษณ์ดีนะครับแล้วส่วนพระเอกเนี่ยถามว่าผมชอบไหมพระเอกเนี่ยผมก็เฉยๆนะมันเป็นพระเอกที่ดูแบบยังไงดีอะดูเหมือนเด็กน้อยเกินไปหน่อยนะครับมันทำให้ผมแบบภาพโดจินที่ผมอ่านมาเนี่ยคือแบบลอยเข้ามาในหัวเลยนะครับ เรื่องนี้และอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบสำหรับเรื่องคุณชิกิโมริเนี่ยก็คือหน้าปกนะครับหน้าปกเนี่ยเขาทำเป็นหน้าปกแบบด้านนะครับคือหน้าปกด้านสำหรับผมนะมันเป็นอะไรที่สวยที่สุดแล้วนะครับนะมันสวยกว่าเงาแล้วก็มันจะได้แบบยังไงเขาเรียกว่ามือมันจะได้ไม่ติดรอยนิ้วมือครับถ้าเป็นแบบกระดาษเงาๆอย่างเงี้ย มันก็จะติดนิ้วดูไม่สวยถูกไหมฮะก็เลยทำให้ผมชอบปกด้านนะครับก็ตามนี้นะครับ15บวก love comedy นะครับที่ผมซื้อมาเนี่ยทั้งหมด6เล่มก็จะเป็น reprint หมดเลยนะครับนะไม่มีเล่มไหนที่เป็นพิมพ์เก่าแน่นอนนะฮะเล่ม2นี่ผมยังอ่านไม่จบนะผมก็อ่านได้มาแค่ครึ่งเดียวนะครับแล้วก็ไปสอบเลยที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ไม่ได้พกไปอ่านที่กรุงเทพนะเพราะว่าตอนนั้นต้องไปติวอะไรข้อสอบด้วยนะครับเพราะว่าถ้าให้ผมมาหมกมุ่นแต่กับมังงะเนี่ยมันจะทำให้ผมแบบ ลืมเนื้อหาที่ผมเรียนมาที่ผมศึกษามานะครับไปสอบก็สอบไม่ได้แน่นอนนะครับถ้าผมไปอ่านมังงะแล้วไปสอบผมจะไปตอบแต่โกโจซาโตรุอะไรอย่างนี้เอาแทนนะดินะครับก็เป็นว่านี่แหละช่วงที่ผมพักผ่อน 2-3 วันก่อนไปสอบภาคปฏิบัติผมก็จะนั่งอ่านมังงะที่ดองไว้นี่แหละนะครับมันจะมีแต่ตอนที่แบบคุณชิกิโมริทำหน้าเท่ๆทำหน้าแบบ bad bad อะไรแบบนี้ครับ bad boy อะไรแบบนี้ bad girl นะครับตามนี้แล้วก็นี่เล่ม3นะครับ คุณชิกิโมริที่เปลี่ยนผมเป็นสีส้มหรือว่ามันเป็นแสงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ยังไม่ได้อ่านนะครับ แล้วก็เล่ม4นะครับที่เป็นผมชมพูอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ไว้ผมยาวอย่างนี้นะครับชิกิโมริเล่ม5นั่นเองนะครับที่ผมได้มาเนี่ยน่าจะเป็นของโรงพิมพ์เก่ามั้งนะฮะเพราะว่าเนี่ยดูจากการซีลการอะไรเนี่ยเขามันจะย้วยๆหน่อยนะฮะมันจะดูแบบไม่ค่อยแน่นเกินไปนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าเขาก็ทำออกมาได้ โอ้โหตอนแรกกะจะชมซะหน่อยแต่ก็ไม่ได้มาตรฐานเท่าไหร่หรอกนะครับมันก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่หรอกนะฮะสันปกนะฮะโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็นี่นะครับเล่ม6นะครับคุณชิกิโมรินะฮะตามนี้เลยก็ยังไม่ได้อ่านนะครับสำหรับ Phoenix Next แล้วก็ Luckpim ที่ได้ซื้อมาแล้วก็ดองไว้นั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นพามัธยมไททันนะครับอันนี้ผมได้มาจากน้ากมลดอกเข็มนะครับที่เขาเป็นนักอ่านรุ่นใหญ่นะครับก็คืออ่านหนังสืออ่านการ์ตูนมา20กว่าปีแล้วเขามาดูช่องผมเขารู้สึกว่าเขาชอบผมในการรีวิวนะครับแล้วก็จะว่าไงเดียผมจะทำการรีวิวหนังสือการ์ตูนไทยด้วยเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องปมสยองนะครับก็เลยทำให้นั่นแหละเขาก็เลยมาติดตามแล้วก็ส่งหนังสือมาให้ผมนะครับแต่ก็น่าเสียดายตรงที่ผมอ่ะยังไม่ได้มีโอกาสรีวิวให้กับน้ากมลเขาเลยนะครับเพราะว่าติดสอบนะครับเดี๋ยวถ้ากลับมาเมื่อไหร่จะรีวิวให้นะครับสำหรับน้ากมลนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับนี่นะครับมังงะที่ส่งมาให้นะครับเขาส่งมา2เรื่องนะฮะน้ากมลเนี่ยเรื่องอะไรวะอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องนี้นะฮะนี่ คดีฆาตกรรมคฤหาสน์10มุมอันนี้ผมก็ยังไม่ได้อ่านเลยนะแต่ที่แน่ๆก็ดูเนื้อเรื่องแบบคร่าวๆเนี่ย มันจะออกแนวแบบผมอ่านไปแค่แบบไม่กี่ตอนเนี่ยผมรู้สึกเหมือนดูหนังเรื่องนึงนะครับเรื่องนี้มันก็จะเป็นแนวคดีฆาตกรรมแนวสืบสวนอะไรพวกนี้นะครับถามว่าสนุกไหมก็ยังตอบไม่ได้นะครับเพราะยังอ่านไม่จบนั่นเองนะครับส่วนผ่ามัธยมปลายไททันเนี่ยมันก็จะเป็นการ์ตูนที่เขาแต่งเพิ่มมาจากไอ้เรื่องผ่ามัธยมไททันถูกไหมฮะไอ้ที่มันเป็นการ์ตูนแนวจิบลิก่อนหน้านี้ครับที่มันจะมีหลายๆเล่มหน่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแค่ spin-off ที่ทำออกมาให้คนได้สะสมเล่นๆนะครับได้อ่านแบบหายคิดถึงอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าภาคหลักก็จบไปแล้วนะครับสำหรับผ่าพิภพไททันนะฮะ ก็ยังคงรู้สึกไม่ชอบตอนจบอยู่ดีนะครับไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็ตามนะครับเนาะแล้วก็เรื่องต่อมาที่ผมซื้อมาก็คือนี่นะครับความลับสาวน้อยเล่มที่6นะครับผมอันนี้ก็เรียกได้ว่าอีกไม่กี่เล่มก็น่าจะจบแล้วมั้งนะครับก็ยังไม่ได้อ่านเลยนะครับยังไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงนะครับแต่ก็ซื้อมาดองไว้ก่อนโอ้โหแนวดราม่า18บวก NTR ไหมวะ <laughs> คุณผู้ชมมัน NTR ไหมถ้าผม NTR ผมจะยังไม่อ่านนะ <laughs> แต่ถ้าไม่ NTR เนี่ยผมเดี๋ยวผมแกะอ่านเลยก็ได้นะครับนะสำหรับเรื่องนี้ก็ยังไม่รู้เนื้อเรื่องนะครับแต่ที่แน่ๆก็น่าจะ dark อยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็เรื่องต่อมาก็คือเรื่องจอมตะกะดาบคลั่งนะครับก็เรียกได้ว่ากว่าจะ LC แต่ละเล่มมาเนี่ยก็นานพอสมควรเลยนะครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่แบบลอยแพมาเป็นปีนะครับค้างตั้งแต่เล่ม3ไว้โคตรนานนะครับเล่ม4กว่าจะมาก็นานนะครับนานก็ยังไม่ได้อ่านเฮ้ยหรือผมอ่านแล้ววะ ผมเคยอ่านแล้วนะครับผมไม่ได้อ่านแบบรูปเล่มนะแต่ผมเคยอ่านฉบับอีบุ๊กมาก่อนนะครับก็รู้สึกได้เลยว่าเรื่องนี้มันมีความคล้ายคลึงกับSword Art Online นะครับเนาะมันมีความแบบคล้ายๆคิริโตะคล้ายๆกับพวกอาซึนะอะไรพวกนี้เลยนะครับเนาะเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องนี้ก็แนะนำนะครับสนุกเหมือนกันนะครับแนวแฟนตาซีอีกเรื่องนึงที่อยากให้อ่านกันนะฮะเรื่องต่อมานะครับผมก็คือเรื่องBLUEPERIOD เล่ม5นะครับเล่มที่ผมซื้อมาเนี่ยจะเป็นเล่มแบบปกธรรมดานะครับผมไม่ได้ซื้อแบบปกพิเศษแล้วแถมแผ่นรองเมาส์อะไรไม่ใช่นะครับเพราะว่าผมก็ซื้อแค่มาอ่านนะคงไม่ได้ซื้ออะไรมาสะสมอะไรขนาดนั้นนะครับซึ่งปกพิเศษสำหรับผมมันจะต่างจากไอ้ปกพิเศษโฮริมิยะของพี่สยามเลยนะครับเนาะก็เลยทำให้ไม่เป็นไรอันนี้ผมซื้อแค่มาเอาอ่านก็พอปกพิเศษคงไม่ได้คิดอะไรนะครับอนิเมะก็ใกล้จะจบแล้วล่ะนะครับสำหรับเรื่องนี้แนะนำให้ไปอ่านนะครับแนวศิลปะนะครับออกแนวศิลปะชั้นเชิงนิดนึงนะครับตอนแรกผมก็อ่านไปอ่านมาผมก็ไม่ค่อยเข้าใจในคำศัพท์ของเขาเท่าไหร่หรอกนะครับในแบบจิตวิญญาณการเป็นศิลปินอะไรแบบเนี้ย <laughs> จิตรกรอะไรแบบนี้ผมก็รู้สึกงงๆอยู่แต่สำหรับผมเนี่ยมันจะสนุกในช่วงตอนที่มันแบบไปหาแรงบันดาลใจไปช่วงที่มันแบบค้นพบตัวเองนะครับว่าชอบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็วาดออกมาอะไรแบบนั้นนะครับส่วนเรื่องต่อมานะครับเรื่องอันนี้ผมโดนน้องในเฟซเขาป้ายยามานะครับว่าเฮ้ยเรื่องนี้นะพี่ต้องเก็บให้ได้นะครับสนุกนะครับพี่ตัวเต็งอนิเมะเลยก็นั่นแหละ <laughs> โดนน้องป้ายยามาก็จัดให้น้องแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้อ่านเลยนะถึงแม้ว่าผมซื้อมาเนี่ยผมก็ยังดองไว้อยู่นะครับคือผมก็แค่เปิดดูรูปเล่มนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คือเรื่องนี้นะครับผมฮาเลมนี้มีแต่เธอนะครับเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะออกแนวฮาเลมตามชื่อหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยอ่านอีกทีนะครับแต่เท่าที่ผมดูลายเส้นกับพอร์ตเรื่องก็ถือว่าน่าสนุกอยู่นะครับ ราคาไม่ใช่ราคา เรท15 ปีแล้วก็แนว love comedy นั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ก็มีทั้งหมด2เล่มนะครับยังไม่เยอะเท่าไหร่ก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้ค่อยว่ากันอีกทีนะครับอันนี้ก็เล่ม2นะครับ มันดูแบบ love comedy แต่ทำไมมันดูแบบดู dark dark ไงไม่รู้นะครับความคิดส่วนตัวนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นเด็กใหม่แสนซื่อรุกหนักขั้นสุดนะครับเล่ม4เล่ม5เลยนะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทางพี่ Luckpim เนี่ยเขา LC เล่มต่อมาได้ถี่มากๆนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นลูกรักหรือว่าเป็นแบบเรื่องที่กำลังดังอยู่ณตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะอ้าวแล้วเรื่องนี้นะครับผมหนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์นะครับเรื่องนี้กำลังจะมีอนิเมะนะครับไม่ใช่ว่ากำลังมีนะครับกำลังจะฉายอนิเมะแล้วนะครับเดือนมกรานี้นะครับไม่รู้ว่าวันไหนนะแต่ที่แน่ๆก็อนิเมะทำออกมาได้งานดีมากนะครับลายเส้นคืออะไรดูดีไปหมดนะครับ smooth มากแล้วก็เนื้อเรื่องถือว่าใช้ได้นะครับมังงะเรื่องนี้ผมก็อ่านแล้วนะครับก็ดีที่เล่ม6ออกมาจะได้อ่านต่อเนื่องกันเลยนะครับแอปโหวตโหดมรณะนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่ดู dark dark ดูสยองขวัญแนวแบบจิตวิทยาหน่อยนะครับแต่มันก็จะเกี่ยวกับพวกแนวเกมเอาชีวิตรอดนั่นแหละนะครับเนาะก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้ตอนที่ผมรีวิวแรกๆก็อ่านไปอ่านมาก็รู้สึกว่าจิตตกอยู่นะครับมันหดหู่ NTR รู้สึกว่ามันโหดดิบเถื่อนดีนะครับสะใจดีเรื่องนี้นะครับเนาะเล่ม5มาแล้วนะครับก็อีกไม่กี่เล่มก็ใกล้จะจบแล้วก็ขอให้ LC เรื่องนี้ต่อมาไวๆนะครับเนาะ ตามนี้เลยแนว thriller 18 บวกนั่นเองนะครับตอนนี้ก็พูดมาเป็นเวลา9นาทีแล้วก็รู้สึกคอแห้งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตคัดตรงนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะก็มากันต่อนะครับพอดีว่าเมื่อกี้เพิ่งไปกินน้ำนะครับคอแห้งนะครับคอแห้งไม่ใช่อะไรเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพเล่ม14ฉบับมังงะนั่นเองนะครับเรียกได้ว่ามังงะผมยังไม่ได้อ่านนะครับแต่ที่แน่ๆในอนิเมะตอนนี้นะครับมิวไทยแลนด์กำลังเดือดมากๆนะครับเนื้อเรื่องกำลังเข้มกำลังแบบกำลังตรึงเลยนะก็เนี่ยแหละมังงะเร็วๆเนี่ยแหละเดี๋ยวผมจะแกะอ่านเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าได้ข่าวว่าอนิเมะกับมังงะเนี่ยมันมีบางฉากที่อนิเมะกับนิยายเนี่ยไม่มีนะครับแต่มังงะมันมีมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น Easter egg ว่ะ <laughs> คุณผู้ชมคือมังงะเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบแต่งเติมเข้าไปได้ถูกไหมฮะแต่ในอนิเมะกับนิยายเนี่ยดันไม่มีทั้งนั้นก็เนี่ยเดี๋ยวได้อ่านเร็วๆนี่แหละเพราะผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่า Easter egg ที่เขาว่าเนี่ยมันคืออะไรนะครับเล่มละ90 บาทก็ยังคงราคาเดิมคุณภาพก็เต็มเปี่ยมนะครับค่ายของพี่เด็กเพรสแล้วก็เป็นแกล้งนักรักแล้วนะรู้ยังเล่ม6นะครับก็เล่มวัยผู้ใหญ่มาอีกแล้วนะครับใจจริงคืออยากจะให้ภาควัยรุ่นภาคหลักมาก่อนนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาติดอะไรนะครับยังไม่ทำสักทีก็เลยอ่านภาคตอนโตไปก่อนก็คงไม่เสียหายอะไรนะครับแล้วก็นี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ตอนแรกก็รอ reprint เหมือนกันเพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมชอบนะครับชอบนี่คือไม่ได้ชอบในด้านของเนื้อเรื่องนะชอบเพลงเปิดมันนะครับคือเรื่องนี้ผมมาตามเพราะว่าเพลงเปิดล้วนๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคมิดาริภาคหลักภาค Twin เนี่ยก็เหตุผลเดียวครับตามเพราะเพลงอนิเมะ <laughs> แค่นั้นแหละนะครับแต่เนื้อเรื่องเนี่ยก็ถือว่าสนุกนะครับใช้ได้นะครับมันเกี่ยวกับแนวการพนันในโรงเรียนแบบวัดดวงแนวแบบพนันชีวิตบ้างพนันด้วยสิ่งของนู่นนี่นั่นเงินมาเป็นทาสอะไรแบบนั้นนะครับก็ถือว่าสนุกครับสนุกคือไม่มีอะไรติจริงๆสำหรับเรื่องนี้นะครับภาค Twin ก็เป็นอีกหนึ่งภาคที่เป็นภาค spin-off นะครับที่จะเป็นของน้องเมรี่นะครับไอ้ผมเหลืองนี่แหละนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ชอบเท่าไหร่หรอกนะครับในเรื่องเนี่ยผมชอบน้องรองประธานกับยูเมโกะมากกว่านะครับเนาะแล้วก็รวมไปถึงไอ้ตัวพระเอกเนี่ยจะมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มีพระเอกไม่มีประโยชน์เลยเรื่องนี้นะครับเนาะพูดจากใจเลยนะครับก็ซื้อมาเพราะว่ามันเป็นฉบับของ reprint นั่นเองนะครับก็จะสังเกตได้จากการซีลครับดูดิซีลแน่นชีพหายนะครับแล้วก็ดูจากโลโก้ที่มันแบบมีความเข้มแบบโอ้โหเข้มมากๆนะครับดูก็รู้เลยว่าโรงพิมพ์ใหม่แน่นอนนะฮะเนี่ยมันจะมีความเข้มมีแบบไม่รู้ดิไม่รู้มีคนสังเกตเหมือนผมไหมแต่ที่แน่ๆคือแบบสีมันเข้มแบบผิดปกติจากโรงพิมพ์เก่าอ่ะหน้าปกก็ยังไม่ได้มีตำหนิอะไรนะครับยังใช้ได้นะฮะนี่ก็จะเป็นของวันที่3เดือน6ปี64นั่นเองนะครับ15บวกแนว psychological นะครับจิตวิทยานั่นเองนะครับปึ๊บอันนี้ก็จะเป็นเล่ม222นั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าภาค Twin เนี่ยมันเป็นภาค spin-off นะครับเพราะฉะนั้นตัวนำเรื่องเนี่ยก็จะเป็นน้องเมลี่นะครับก็คงไม่ใช่ยูเมโกะแต่อย่างใดแน่นอนนะครับแต่ก็นั่นแหละไม่ใช่กองอวยผม <laughs> จะพูดซ้ำทำไมเนี่ยแต่ก็อยากพูดนะครับมันเหมือนอัดอั้นนะฮะนี่ตามนี้นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นโรงพิมพ์ใหม่นะครับอันนี้ก็โหอันนี้โรงพิมพ์ใหม่ชัดเจนแน่นอนนะครับเล่มหนาขนาดนี้แล้วก็การซีลที่แบบ ดูเหมือนจะกินปกนะครับตามนี้ปุ๊บเล่ม4ก็จะค่อนข้างบางหน่อยนะครับแล้วก็ปกมีตำหนิแล้วใช่ไหมพเยอะมาอีกแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับแค่หาได้ก็บุญแล้วนะครับสำหรับเรื่องการ reprint อะไรพวกนี้ เนาะดีกว่าหาไม่ได้แล้วกันนะครับ นี่เล่ม5นะครับผมตัวละครที่โผล่มาเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่หรอกนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยเรื่องนี้ที่ผมเห็นแว่วๆเนี่ยคือมันจะมีอนิเมะใช่ไหมเห็นว่ามันประกาศทำอนิเมะแล้วนะครับซึ่งก็ตัวละครที่โผล่มาแต่ละตัวเนี่ยคงไม่ใช่ตัวละครที่มันอยู่ในภาคกับภาคหลักหรอกมั้งฮะก็คงจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะครับ เนาะนี่โอ้โหเนี่ยเล่ม6ดูเล่ม6ดิคือสีเข้มมากเข้มจนผมรู้สึกว่าเฮ้ยจากผมน้องเมลี่ที่จะเป็นสีทองเนี่ยจะกลายเป็นสีส้มแล้วนะครับเข้มจริงๆนะครับถามว่าชอบไหมมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะถ้าไม่อคติอะไรพวกนี้นะครับไม่แบบไม่อิงตามต้นฉบับนะฮะนี่ก็เล่ม7นะครับผม เล่ม7นี่คือหนามากนะครับคือเรื่องนี้คือจัดเต็มนะครับรูปเล่มนี่คือสวยมากนะครับเล่ม8นะครับนี่ปกติสีปกติเนี่ยน้องเขาจะต้องแบบออกแนวเหลืองๆแบบนี้นะครับไอ้เล่มเนี่ยมันออกแนวส้มๆเลยนะครับเข้มมากจริงๆนะฮะเล่ม8ปึ๊บแล้วก็มาที่เล่ม9โอ้โหเล่ม9โคตรหนาเลยเช่ดีไม่ดีเนี่ยผมว่ารูปเล่มของภาคทวินเนี่ยคือหนากว่าภาคหลักอีกนะครับ สุดยอดสุดยอดนะครับแล้วก็เล่ม10คือเล่มปัจจุบันนั่นเองนะครับที่น่าจะเป็นของโรงพิมพ์เก่านะครับนี่ดูจากโลโก้ที่มันไม่ได้เข้มแล้วก็สีผมที่โคตรจะเจือ <laughs> โคตรจางเลยนะครับไม่รู้จะจางไปถึงไหนนะครับแต่เอาเป็นว่ามีทั้งหมด1ถึงเล่ม10นะครับก็ถือว่าบุญแล้วนะครับที่ตามเก็บได้นะครับส่วนมากเนี่ยคนที่ตามหาเนี่ยเขาจะตามหากันเล่ม8ถูกไหมฮะแต่ผมก็ไม่ได้ซื้อแบบแยกเล่มหรือว่าอะไรก็ซื้อเป็นแบบยกชุดไปเลยนะครับราคามันอาจจะโดดขึ้นมานิดนึงราคาอาจจะเพิ่มมาจากปก 10-20 บาทก็ไม่เป็นไรนะครับก็ยอมซื้อนะครับเป็นราคามิตรภาพแต่ไม่ถึงขั้นโกงเรือดำน้ำนะฮะเอาเป็นว่าจะมีประมาณนี้นะครับก็ยังไม่ได้อ่านเลยนะครับเนาะเดี๋ยวเมมาก็อ่านแหละนะครับผมพูดแบบนี้ตลอดนะครับแต่ก็ดองทุกครั้งนะครับแล้วเรื่องต่อมานะครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่นี่นะครับเคยสัญญาว่าจะมารีวิวให้นะครับนั่นก็คือมันเป็นการ์ตูนฝีมือคนไทยนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมตามมาจาก LINE WEBTOON นะครับคืออาจารย์ท่านนี้เขาได้ทำการเขียนในเรื่องใน LINE WEBTOON มาก่อนแล้วก็ได้ออกมาจาก LINE WEBTOON เพื่อมาทำสำนักพิมพ์ด้วยตัวเองนะครับคือวาดเองเขียนเองขายเองก็เลยทำให้ผมรู้สึกสนใจในเนื้อเรื่องในอะไรหลายๆอย่างนะครับก็เลยมาตามเก็บสำหรับรูปเล่มนะครับนั่นก็คือเรื่องนี้นะครับผมปมสยองนั่นเองนะครับตอนนี้อาจารย์ยุทธภูมิเนี่ยที่เป็นผู้แต่งเนี่ยเขาก็จะทำเป็นแบบ box set นะครับมีทั้งหมด 1-5 เล่มจบนะครับก็ทำเป็นแบบบล็อกแบบนี้เลยนะครับเป็น box set ที่แบบโอ้โหโคตรสวยนะครับคือถ้าไม่ยึดติดว่าถ้าทุกคนเห็นเนี่ยทุกคนอาจจะนึกภาพในใจนะเฮ้ยเหี้ยไททันป่าวะพี่ไม่ใช่นะครับมันเป็นเหมือน anatomy นะครับเป็นเหมือนปีศาจแบบร่างกายมนุษย์กายวิภาคอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะเป็นหนึ่งในตัวละครปีศาจที่ไปโผล่ในเรื่องในปมสยองด้วยนั่นเองนะครับก็ผมก็ได้ทำการซื้อมาแบบครบชุดเลยแล้วก็พร้อม box set นะครับนี่เห็นไหมแล้วก็เป็นซีซั่น1นะครับ5เล่มจบกาแฟสตูดิโอก็จะเป็นชื่อบริษัทของอาจารย์เขานะครับก็เดี๋ยวให้ดูรูปเล่มนิดหน่อยแล้วกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าเนื้อหาสำหรับเรื่องนี้นะครับมันเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ เรทแบบเกินคำว่า18บวกหรือว่าเรท R ไปแน่นอนเพราะว่ามันไม่ได้เซ็นเซอร์นะครับฉากตับไตไส้พุงฉากโป๊เปลือย service อะไรคือเห็นหมดคืออาจารย์เขาไม่ได้เซ็นเซอร์นะครับนะเพราะฉะนั้นการที่ผมจะเปิดแต่ละเล่มเนี่ยคือ ต้องระวังหน่อยนะครับคือต้องเซ็นเซอร์ไม่งั้นติดแดงนะครับซึ่งแน่นอนว่าผมไม่สามารถเปิดหน้าแรกได้นะครับผมก็เลยต้องมาเปิดหน้าที่2อย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมกระดาษก็จะเป็นกระดาษแบบ art อย่างนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยเคยติเรื่องราคานะครับเพราะว่าราคาต่อเล่มเนี่ยก็คือ380แต่ตอนที่ผมไปซื้อกับอาจารย์เนี่ยเขาขาย350 บาทต่อเล่มนะครับทุกคนก็อาจจะเข้าไม่ค่อยถึงก็อันนี้ก็พอจะเข้าใจนะครับเพราะว่าราคามันสูงไปนะครับแต่เมื่อเทียบกับราคาและคุณภาพที่อาจารย์เขาได้ทำการพิมพ์ออกมาเนี่ยก็ถือว่า คุ้มอ่ะเพราะว่าดูดิรูปเล่มเนี่ยหน้ามันไม่ใช่กระดาษกรีลีดไม่ใช่กระดาษสมูทไบต์นะครับมันเป็นเหมือนกระดาษ art กระดาษมันเลยนะครับที่เขาจะใช้แบบทุกหน้าออกแนวนิตยสารดาราอะไรพวกนี้นะครับนี่นะฮะปมสยองผู้เขียนยุทธภูมิตั้งสิริสำริดนะครับผมนี่พิมพ์ครั้งแรกเดือนตุลา2563นะครับ ทุกเรื่องในหนังสือเป็นหนังเรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วยได้ก็ว่าไปนะครับก็ตามนี้นะครับใครที่สนใจก็นี่นะครับไปซื้อที่เพจยุทธภูมิคอมิกนะครับก็ไปขอซื้อกับอาจารย์แกเลยนะครับผมก็มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับอาจารย์แกก็ถือว่าเป็นกันเองแล้วก็พูดคุยได้สนุกมากๆนะครับเนาะก็แน่นอนตอนนี้ออกมาทั้งหมด5เล่มก็รอเล่ม6เลยนะครับถ้าเล่ม6มาเมื่อไหร่ก็จัดเหมือนเดิมนะครับเป็นอีกหนึ่งการ์ตูนไทยที่ผมให้ความสนับสนุนนะครับแล้วก็อยากจะให้เรื่องนี้มันโกอินเตอร์นะครับเดี๋ยวถ้า เสร็จจากการสอบหรืออะไรสักอย่างก็จะมารีวิวเรื่องนี้เหมือนกันนะครับก็รีวิวสำหรับคนที่ให้ความสนใจแล้วกันนะครับคือแบบไม่ได้แบบขาดตกบกพร่องเรื่องเงินเรื่องอะไรพวกนี้นะก็คือนั่นแหละต้องไปตามกันนะฮะรูปเล่มมันก็จะมีความใหญ่เหมือนนิยายนะครับแต่ก็ไม่ใช่นะครับเป็นมังงะนั่นเองนะครับลายเส้นนี่ก็ถือว่าสวยมากนะครับผมดูมาตั้งแต่สมัยเว็บตูนแล้วนะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับประสบการณ์การวาดการ์ตูนของอาจารย์ยุทธภูมิ20 กว่าปี นะครับไม่ได้อวยนะอันนี้คือเรื่องจริงนะครับที่ผมเล่าเนี่ยคือผมไม่ได้แบบแต่งขึ้นมาเลยนะอันนี้คือเรื่องจริงของอาจารย์แกนะครับก็เป็นว่านี่นะครับรีวิวมังงะก็จะมีประมาณนี้ละกันนะครับส่วนไอ้ตัวเครื่องเกมเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปทำอีกคลิปนึงละกันนะครับเป็นคลิปที่2นะฮะเป็นการรีวิวตัวเกมเครื่องเกมโดยเฉพาะนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะเป็นเกี่ยวกับรีวิวมังงะไปก่อนละกันนะครับเพราะว่าถ้าให้ผมมารีวิวทั้งมังงะทั้งเกมรวมภายในคลิปเดียวเนี่ยคลิปมันจะยาวแล้วก็คือตัดต่อคลิปมันไม่มีปัญหาหรอกแต่เวลา render คือมันจะนานมากนะครับรอเป็นข้ามวันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าคอมก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะฮะก็เป็นว่าสำหรับมังงะก็ตามนี้เลยนะครับก็ไม่ได้เยอะนะครับก็ซื้อมาเป็นของเดือนที่แล้วเป็นของช่วงงานหนังสือมังงะ end of year อะไรพวกนี้นะครับก็ซื้อมาเล่นๆนะครับแต่ก็ยังไม่ได้อ่านยังไม่ได้อะไรสักทีนะครับเพราะว่าติดธุระสำหรับตัวเองนะครับโฟกัสอนาคตแล้วก็ต้อง move on จากมังงะระดับหนึ่งนะครับถึงจะทำให้ผมมีแรงฮึดสู้ในการที่จะไปสอบในรอบต่อไปนะครับถ้าผมสอบติดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีนะครับมันเป็นเรื่องที่เป็นอนาคตผมด้วยแล้วผมก็จะได้แบบมีความมั่นคงในชีวิตหน่อยนะครับถ้าผมสอบติดนะครับแต่ถ้าสอบไม่ติดก็ไม่เป็นไรเพราะว่าปีหน้าก็ยังมีโอกาสนะครับเพราะว่ายอมรับว่ามันฉุกละหุกจริงๆนะครับหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นโควิดการเปิดประเทศมันก็เลยทำให้แบบนั่นแหละอะไรก็ด่วนสรุปไปหมดนะครับนะก็เป็นว่าตามนั้นแหละนะครับก็ มารีวิวให้ในช่วงที่ผมมาพักผ่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเสร็จจากการสอบภาคปฏิบัติหรือว่าอะไรยังไงก็จะกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมนะครับก็ยังไม่ได้ปิดช่องยังไม่ได้อะไรหรอกนะครับก็เป็นการเขียนปิดช่องทิปไปแบบนั้นนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงต้องไปเขียนแบบนั้นนะครับน่าจะเขียนว่าแบบติดธุระอะไรอย่างนี้ยังไม่มีเวลาลงคลิปแต่ไปเขียนปิดช่องเลยมันก็กระไรกระไรอยู่นะแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ากลับมาแล้วผมก็จะเปลี่ยนปกช่องเป็นแบบเดิมนะครับก็คงไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าจะมีประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าก็จะเป็นเกี่ยวกับนี่นะฮะเดี๋ยวเอาพวกนี้ออกไปก่อนนะครับเกี่ยวกับนี่นะครับเครื่องเกมนะครับที่ผมสะสมนะครับเครื่องเกมก็มี2เครื่องเกมนะครับที่ผมซื้อมาจากกรุงเทพตอนที่ผมไปเมกาพลาซ่านะครับสะพานเหล็กเดี๋ยวก็จะมารีวิวให้หมดเลยว่ามีเครื่องเกมอะไรบ้างนะครับที่ซื้อมานะครับก็ไม่ว่าจะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย